เอาเฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ ฉากแรกของน้ำมันท่านผู้ชมพบกับผลงานการแสดง จากดาวร้ายหัวหน้าผู้นำทีมงานพบรัฐบาลแล้วกับดาวร้ายงามดั่งหง สุรพงษ์ บรรจงศิลป์มาเลยเด้อ ขอเสียงโห่หน่อยเร็ว
ผลสมบัติกับดาวร้ายแห่งเมือง ภูเขาไฟ นี่แหละไอ้ดำแห่งเมืองพนมรุ้ง หยี ออกไปก็ฝนตก
โอ้ลิเกเราไล่ฝนไม่ต้องไปกลัวมันดอก
หยี
อ่ะระนาดเท้าเลย
รับชมบทบาทการแสดง อย่าเพิ่งลุกหนีที่จากไปไหนจ้ะ เอ๊ะ
ว่าออกมาแล้วละแจวกันไม่ลาว
ฮะ
นี่แหละไอ้ลาวดาวร้ายขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เฮ้ยใส่เอวใส่เอวหยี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 
ว่าออกมาแล้วละแจวกันไม่ลาว
ฮะ
นี่แหละไอ้ลาวละดาวร้ายลิเกทุกโรงมีกองทุกรายลิเกทุกโรงและมีกองทุกรายยกมือวอนวายส่งเสริมยกมือวอนวายส่งเสริมมาดูลิเกสนุกกันชั่วชัวมาดูลิเกสนุกกันชั่วชัว
ทำไมครับ
ดีกว่าดูหน้าผัวเดิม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 ขอเสียงหน่อยแล้ว
อาศัยเอวเลยจ้า แล้วชมบทบาทการแสดงจากดาวร้ายสุรพงษ์หยี อันน่ารักอาศัยเอวไอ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  เดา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  หยี บรอนะ
มันบอกมีเอว
ขอเสียงโห่หน่อยเร็ว
รับรางวัลจากกิ๊กก่อน มีผัวกันยังจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อโสดที่โอ้จ้าจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
โอ้ขอบคุณครับเอาสบู่ก็เอามา36คือหน้าอกอันเซ็กซี่
เนี่ย
24คือเอวองโฉมเฉลา
ว้าว
35คือบั้นท้ายร้ายไม่เบา
นี่นะ
รวมกันเข้า96อายุเธอ
นี่
ใครที่รู้ตัวว่าไม่สวยแล้วอย่ามอง
ทำไม
เดี๋ยวจะท้องไม่รู้ตัว
ว้าว
สมมตินามไปตามท้องเรื่องข้าพเจ้าเองอุ้ย สวัสดีครับ ไอ
ใครใคร
วันนี้มีดาราหนังจีนมาดูด้วย
ใครไหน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 
สวัสดีครับท่านนางพญาผมขาว
เฮ้ย ไหนอะ
นู่นนั่นน่ะ มีแฟนหรือยังจ๊ะที่รัก เรียนอยู่ม.ไหนแล้วครับ หนูเรียนอยู่ม.ไหนเลยจ๊ะ
นี่
สมุตินามไปตามท้องเรื่องข้าพเจ้าเองนี้มีนามอยู่แล้วว่าขุนพิชิตขุนพิชิตคนนี้รับราชการอยู่กับองค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตนราชาวันนี้ข้าพเจ้าจะมุ่งหน้าขึ้นเฝ้าณท้องพระโรงหลวงอ่ะก่อนจะไปครับฟังเพลงสัก1 2 3 4 5ผลงานเพลงก็แล้วกัน
นี่
ไม่ต้องกลัวฝนนะครับฝนไม่ตกอย่างแน่นอนลิเกเราไม่เคยเจอฝนครับเจอแต่พายุ
นะฮะ รับชมบทบาทการแสดงนะในช่วงนี้รับฟังผลงานเพลงจากดาวร้ายสุรพงษ์
เดี๋ยวฟังลูกทุ่งกันก่อนครับแล้วต่อด้วยหมอลำแล้วก็กันตรึมนะครับ
นะมอบให้เป็นพิเศษเลยนะครับผม นานๆเรามาทีวันนี้เราจัดเต็ม ดูความน่ารักนะ ใส่ชุดสีม่วงผิวสีเขียว
ค่ำคืนนี
ขอเสียงปรบ้มือเป็นแรงใจกับสุรพงษ์หน่อยครับ
ขอ สายนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกลขอพึ่งชายข้าและอาศัยโปรดเห็นใจสาลิกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพ
ขอบีพระคุณรางวัลน้ำใจนะที่มอบให้
ยงพักผ่อน สักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สั่งสางพี่ก็จะลา สงสารเถิดสา
ขอบพระคุณคุณแม่นางครับ
ลิกาพี่มาครวญกรำพรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสา ลิกาเวลาที่ไร ร่างนอน ไม่ได้นอนเตียงก็ชายคาเคียง
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับ
บังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเธอนาแก้วขอบคุณท่านผู้ช่วยครับ
นี่
เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายขาดพังคนจะเมตตา ให้สา ลิกาพักนอน ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจทุกๆสถานที่ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจชาวอำเภอชุมพวงยังไงก็ทนดูลิเกเขมรให้ถึง6 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับมาสองรอบแล้วสงสัยชอบเรา ขอบคุณครับ กุหลาบแดงเดี๋ยวจัดให้ครับ
จัดให้
โอเคครับโอเคครับจ้า ขอบคุณพี่น้ำครับ ต้องพบหิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ขอเพียงพักผ่อน
ขอบพระคุณพี่สาวจาก
สักคืนเถอะนะ
นะ จอหอจังหวัดนครราชสีมาครับ
แก้วตา เพราะขาดที่ไม
ย่อลงอีกสุรพงษ์ย่อลงอีก
้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทางคนจะเมตตา
ขอบพระคุณมากๆครับผม
ให้สา ลิกาพักนอน ขอบคุณครับขอบคุณครับปรบมือหน่อยจ้า โอ้ ไม่ใหญ่เอ้ย เมื่อกี้ ก้มแม็กรางวัล โอ้ยลีโอกับพญานาคฉันจะออกมาคืนหมดเลยนี่ผู้ใหญ่อยู่ไหน โอ้บ้านนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ผู้
ทำไม
ใหญ่หัวล้านขนาดนี้โอ้ลูกบ้านที่ขนาดไหน
งี้
โอ้ ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ใหญ่บ้านและอสมด้วย สงสัยบ้านนี้ไม่มีอสมเดินหยอดทรายอาเบดดอกมั้ง ยุงเต็มไปหมดเลย
นี้เสียงปรบมือต้อนรับดาวตลกน้องกรีนบรรจงศิลป์ไม่จ้า ออกแล้วไอ้กรีนดาวตลกคิ้วใหญ่ ติดตามตามติดกับดาวตลกที่หน้าตาดีที่สุดดาวตลกน้องโชเช บรรจงศิลป์ออกแล้วจ้า
รอ
พบและสัมผัสกับดาวตลกสองผัวเมีย
ไอ้นี่ ว่าบาปกู
ดูกันง่ายๆฮะ
ดูยังไง
คนเป็นเมียกำลังตั้งท้องอยู่
โอ้ไอคนประกาศครับ
ครับ
อีเฮียนี่ท้อง8 ปีแล้วครับมันไม่คลอดสักที
เห็นไหมนี่คนท้องเราให้เอาได้เอาอะไร
ฮะ
เข็มกลัด
นะ เกมกัดมาใส่ท้องกูเอามาใส่
เอาเหมือนคนท้อง มึงอ่ะในท้องถ้าพาดูก็มีแต่ขี้ไหลกรีน ลูกอีหาเอาเขียนคิ้วไม่ปรึกษาชาวบ้านสักนิดนะมึงนี่
เอาทำไม
คิ้วบ้านพ่อบ้านแม่มึงนี่คิ้วใหญ่ขนาดนั้น
โอ้ยลิเกบุรีรัมย์ไม่เหมือนลิเกโคราชนี่
นะ บุรีรัมย์มีแต่ของแปลก
ของเปลก
กูว่ามึงแหละแปลกที่สุดในจังหวัดแล้ว
ใหญ่
รับรองเดี๋ยวประกาศนิดนึง
อะไร
คนดูวันนี้มาเยอะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวฝนตกครับ
ครับผม
นะฮะลิเกเรามาไม่ต้องกลัวฝนตก
ทำไมครับ
มีแต่พวกจันไรไม่ตกแน่นอน
ขนาดเมื่อวานเล่นอยู่คูเมือง
อ้าว เมื่อวานคูเมืองนี่ตอนรถแห่เล่นนี่ฝนก็เริ่มจะตก
ฝนจะตกแล้ว
ลิเกมาถึงเวทีไม่มีฝนจากนิด
ทำไม
พวกลิเกพวกไล่ฝนเนาะ
นี่ดูกันง่ายๆเอาดูวันนี้
ดูเลย
ครับ
ฉากแรกดาวร้ายออกไม่ตกสักเม็ดเลย
ครับผม
นี่จันไรตั้งแต่ตัวแรกเห็นไหม แล้วกูตัวสองก็ไม่แพ้มันดอกวันนี้แล้วเล่นเรื่องไหลไม่เล่นไหนคนไปดูเมื่อคืนขอเสียงคนดูเมื่อคืนหน่อยสิ สมน้ำหน้าเจอเรื่องเดิม
อ้าว
ก็อันนี้งานบวชเนาะเจ้าภาพก็อยากให้เล่นงานบวชก็ให้เล่นมารรักมารศาสนา
อ๋อ ครับผม
ดูไปเถอะเล่น10 วันหนึ่งเรื่องก็เล่นไม่เหมือนเก่าดอก ลิเกคณะฉันไม่คือลิเกโคราชเนาะ
ทำไม
มีแต่พวกแนวละเวิกแนวบ้าทั้งคืน กูคิดได้ไหนกูก็เล่นในนั่นแหละมาวันนี้เรายิ่งขยันอีกเล่น
ทำไมว่าขยัน
โอ้ยปกติเล่นลิเกไม่เคยมีสาวมานั่งดูลิเกเนาะ
นี่
ตั้งแต่ออกแขกแล้วกูยืนอยู่ตรงนู้นกูก็มองกลุ่มตั้งอยู่กลุ่มเดียว
เห็นเขามอง
ฮะ
ไหนมองคนไหน
กลุ่มนั้นแหละทั้งกลุ่มอะกูก็
ทั้งกลุ่มเลย สาวเสื้อเขียวนั้นหรือเปล่า
โอ้เสือเขียว80แล้วมั้งมึงไงหาเอา
<laughs> มึงก็ว่าว่ะ
เดี๋ยวรับรางวัลจากแม่ก่อนไปทางโน้นกลีนไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปทีหลังใครให้น้องกลีนให้เยอะๆเลยนะ
ครับผมครับครับ
เพื่อวันเผาไม่ได้ไปช่วย
เฮ้ กูยังไม่ได้ตายนี่ ครับ
<laughs>
ฮะ ครับ
ครับผม
เอาครับแม่
ครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจนะจากโคราชนะครับ
ครับผม จากโคราชครับขอบพระคุณมากครับ
จ้ะ ยิงเลยถ้ายิงไม่ได้ยิงหูก็ได้
ไม่ใช่ต้มหู
<laughs> โอ้ยิงจริงๆครับผมขอบคุณครับ ได้รางวัลแล้วก็ชื่นใจแต่กูก็ใช้ไม่ได้หรอกไอ้ที่ให้มาทุกวันทุกวันน่ะ
ทำไมว่าใช้ไม่ได้
นะฉากนี้นะครับฉากนี้ใครจะให้รางวัลเจ้ากลีนก็ให้เลยฉากนี้นะครับ
ให้ทำไม
ให้กันเยอะๆเลย
ทำไม
เผื่อวันเผาไม่ได้ไป
เห็นไหม
มึงไม่ได้เองฟังไอ้โชเชมันพูดเหรอ
มึงไป มันตำส้มตำหมด3 ครกคนเดียวเลยหานั่นน่ะ
โอ้ย
รับรางวัลจากคุณครูก่อน
เอาครูแมมเดินทางมาจากอำเภอลำปลายมาศครับ
เอามาจากลำไปมาศ
ขอบพระคุณของฝากด้วย
อ๋อ
สำหรับหมวกนะครับครับโอ
ครับผม
้ครับ
ขอบคุณก็นุ้ยแม่แล้ว
ครูไม่อายเบียดบาอะไรครับ
โอ้เมีย
อ๋อคนที่นี่เขาฟังเขมรออกด้วยเหรอ
ฟังไม่ออกหรอกแต่หัวเราะเฉยๆ
ครูนุย
ห้ามด่าเป็นภาษาเยอรมัน
เยอรมันบานเพาะมึงเลยเขมรทั้งขี้
แม่เราใส่ทางนี้ครับ
เย้
<laughs> ขอบคุณมากครับ
มึงก็ตึ้งตึงตึ้งครูก็แม็กไม่ได้จักทีเนาะ
ครูก็ตกใจเราก็ตกใจ
ครูก็ตกใจกับเขานี่คนไทยเนี่ยครูไม่รู้จักเขมรเลยสักนิด
นะขอบคุณสำหรับอาหารสัตว์
ดู ไม่ใช่อาหารสัตว์ฮะมึงด่ากูสัตว์กูขอเป็นแพนกวินแล้วกัน
ครับ โอ้ยขอบพระคุณครับสบู่นกแก้วต้องการใช้พอดีเลย
เขาได้ข่าวว่ามึงเล่นลิเกไม่ค่อยอาบน้ำ
สบู่
ก็บ้านนี้รางวัลแปลกๆเนาะ
โอ้ย บ้านนี้
มีทั้งสบู่นกแก้ว
สงสัยของชำร่วยเอ้ยของชำร่วยจากเจ้าภาพ
ไอ้กลิน
ฮะ
มึงได้อะไรนะ
สบู่นกแก้ว
กูว่าตอนกูออกได้สันไหลแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่สอยดาวเด้อเฮ้ย
อันนี้กูจะบอกว่ากูได้ครบแล้ว
ทำไม
วันก่อนเล่นงานวัดกูไปสอยดาวมีแต่ชูรส
<laughs>
เครื่องครัวกูได้มาครบแล้ว
ครับ
อันนี้มีสบู่พร้อมเงิน20 บาท
20 บาท
สบู่ก็ซองสีเขียว
ครับ
เงินก็เขียวคือสบู่
เขาให้เหมือนกันไม่ลำเอียง
ฮะ ก็ กูอยากได้แดงๆอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องหลังปีใหม่รอให้มันสุกก่อน
ไหน
ไม่เป็นไรกูเอาไปบ่มแก๊สเองได้อยู่
<laughs>
นี่ได้มานี่ไม่ได้ใช้จากบาทหรอกไอ้กิน
ทำไมว่าไม่ได้ใช้
เอาไปถึงบ้านก็ไปแกะแขวนกับหน้าต่างบ้านกูนู่น
เอ้าทำไมไม่ใช้ล่ะ
เก็บไว้ถึงวันที่16ก็แกะให้เขาเบิร์ด
โอ้แกะให้ใครล่ะเฮ้ย
ฮะ
แกะให้ใคร
จะให้ใครวันที่16กับวันที่1ก็มีแต่เจ้ามือหวยเลยฮะ นี่กูต่อเขาได้
มึง ต่อได้
งวดชนงวด
โอ้ลิก
กูเลยไม่รีบเท่าใดหรอก
เอาแล้วเมื่อกี้งวดเมื่อกี้4004เองถูกไหม
ใครไม่ถูกล่ะ เชื่อใจกูนี่กูถูก4004
เอ้ามึงถูกด้วย
ถูก
ถูก
เลขเยอะแยะคุณอ่ะ
แน่
อยู่ไหนกูจะไม่ถูกไอ้4004ออกทั้งบนทั้งล่างนั่นนะ
ถูกเลย
ถูกหวยไหมถูกหวยขอเสียงหน่อย กูไม่เชื่อใจดอก อากินรับรางวัลนี่
ครับ
กล้วย
ครับได้ครบทุกอย่างครับขอบพระคุณครับ
ได้ จริงๆเด้
บ้านนี้เขารางวัลอะไรแปลกๆเนาะ
สักพักเดี๋ยวกล้วยก็มาเป็นหวีแล้วมึง
กล้วยพอทนทำมะพร้าวเองเอ้ย
นะ มะพร้าวมากก็ดีเหมือนกัน
ทำไม
กูจะเฉาะล้างหน้ามึง
เอา
เกลน
อะไร
อะไร
รับพวงมาลัยด้วย
ไหนพวงมาลัย
ที่ไหน
สี่แยกชุมพวง
โอ๊ย มึงไปรับคนเดียวไป
ก็บอกว่าเล่นอยู่ชุมพวงเนาะกูก็ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้
ทำไม
ปกติเราเล่นงานงิ้วชุมพวงกูทะลุลำไปมาดมาก็ถึงแล้วตรงนั้น
ถึงแล้ว
ไอ้นี่ทะลุลำไปมาดมาเลี้ยวซ้ายมาตั้ง20 กว่าโลกว่าจะถึงนี่อีกนะมึง
อ่าฮะ
มาถึงก็ดึกหาทางเข้าไม่เจอ
ครับผม
GPS ขี้คอกอะไรพากูเข้าพี่ไม้นู่น
มึงไปเข้ามาจากนู่น
ฮะไม่ได้เข้าจากนู้นไปจากนี่แหละแต่เลยไปนู่น
<laughs>
ไม่ได้เข้าจากทางนู้น
มันเตลิดไป
ว่าอะไรแต่กูอยู่บุรีรัมย์มาไม่ถูก
ทำไม
คนโคราชก็มาไม่ถูกเหมือนกัน
คนโคราชมาก็มาไม่ถูก
ขนาดอยู่โคราชยังมาชุมพวงไม่ถูกเลยมึงนับภาษาอะไรกูอยู่ประโคนชัยมาชุมพวง
<laughs>
วันนี้ตั้งใจพวกฟังพวกผมดีๆนะ
ทำไมครับ
เมื่อคืนเล่นคูเมืองเสร็จวันนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งวัน
ทำไมไม่หลับไม่นอน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไมล่ะ
มัวแต่นั่งสะสมภาษาไทยมาเล่นในชุมพวงดูเนี่ย
<laughs> โอ้ยไอ้นี่มึงสะสมมาใช่ไหม
ฮะ นี่ไม่ได้หลับไม่ได้แล้วกูแต่งหน้า3
โอ้ย
รอบวันนี้น่ะ
ตอน
แป้งมันไม่เข้าหน้ากูเอาแค่ไหนก็แค่นั้นแหละให้แต่กูได้ออกก่อนเนี่ย
ดีนะพวกมึงสะสมนี่กูกำลังนั่งติวภาษาไทยอยู่ กูติวกับลีโอ
นะ
เป่าได้เป่านะคุณกล้วย
<laughs>
อันนี้ออกมาฉากแรกก็จะพูดมากนิดนึง
ทำไม
เดี๋ยวออกมาฉากหลังๆกูก็กี่เริ่มนั่งหงอยอยู่แล้วกูหมดไทยพูด
ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นหลังโรงลิเกด้วยนะครับ
จ้า เหตุการณ์อะไร
นะฮะไม่คาดคิดเลยนะครับตอนนี้จานกับช้อนหมด
อะไร โอ้ เจ้าภาพก็ดูแลดีเกิน
ทำไม
เอาส้มตำไปให้ลิเกตำเองเนาะ พวกไอ้นั่นก็ของชอบมันอยู่ด้วย
โอ้
ออกมาหน้าเวทีกินปลาร้าเหม็นเหม็นไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาพอหลังไปหลังเวที
นู่นแย่งกันฉีกปลาร้าอยู่นู่น เอาไป
<laughs> น่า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 เห็นไหมน่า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 
สมมตินามไปตามท้องเรื่องผมเองก็มีชื่อว่าโชเชะ
พ่อแม่ก็ชื่อว่าเจ้ากลีน
ทุกวันนี้รับราชการอยู่กับองค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตนราชามีลูกพี่คนหนึ่งก็ชื่อว่าคุณพิชิต
คนพิชิต
วันนี้ ไปหาลูกพี่
จะไป หาลูกพี่แล้วก็ไปเข้าเฝ้า
ก่อน ไป
ก่อนจะเข้าเฝ้าเราร้องกันตรึมให้ชาวโคราชฟังหน่อย
ฮะ
ร้องกันตรึม
ร้องกันตรึมไม่ได้
ทำไม
เขาบอกห้ามพูดเขมรถ้าพูดเขมรละหักคำละ10 บาท
ร้องกันตรึมนี่เขาไม่หักเจ้าภาพไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ย กันตรึมกับเขมร
เจ้าภาพชอบเสียงซอ
ไม่ใช่กูร้องหมดเพลงหนึ่งค่าตัวกูไม่เหลือนี่
ผ่านไปหนึ่งผลงานเพลง
ยังไม่ทันได้ร้องเดี๋ยวรอมือซอสักครู่
เร็วๆคิ้วกูจะละลายแล้ว
วันนี้มือเชาะมือซอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับมือซอหน่อยจ้า ไอ้พงหวัดดีแม่เองยังเนี่ย โอ้ใส่สีแดงมาเหมือนกันเนี่ย
เกลน
ฮะ
เขาแต่งตัวอย่างสวยเรียกไอ้พง
อ๋ออีพง
มึงต้องเรียกสิ
เรียกยังไง
เรียก
หนูพง
ไง
โอ้ ถ้าหนูรุ่นนี้แล้วรู้หนูจีขนาดไหน
อ๋อนี่เมียน้อยผู้ใหญ่บ้านโอ้ยผู้ใหญ่เอ้ยมาดูเมียตัวเองเด้อ
ผู้ใหญ่บอก ไอ้สีซอเยอะๆเอากันตรึมชอบเสียงซอไม่เป็นไรลิเกเราเล่นได้หมดนะ
ครับ
ไทยก็ได้
ไทยก็ได้
ลาวก็ได้
ลาวก็ได้
วันก่อนกูยังได้ก็สวยเลย
ได้อะไร
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว
ได้พูด อีนั่นก็ขยันเกิน
นะลิเกเรา นะลิเกเราเน้นสีครับ
สีซอ มึงก็พูดให้จบพูดให้กูคิดเยอะอีนี่ก็ยิ่งงามๆอยู่ด้วยกูไม่ค่อยไว้ใจตัวเองนะทุกวันนี้ มือโซนี่ก็งามเอางามเดี๋ยวกูพาไปเที่ยวอยู่ตะวันแดงโคราช
เฮ้ย
ก่อนถึง กูเกลียดท่านั่ง
เนี่ย พายไอ้นู่นไปด้วย
ไอ้กิน ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วลิเก
ทำไม
กูจิพายนี้ไปเปิดอพาร์ตเมนต์
อาเพชร
มีข่าวดีนะครับข่าวดีจะบอกนะครับ
ครับ อะไร
หลังจากมือซอสีซอเสร็จแล้วนะครับเราจะให้มือซอลงไปสีผู้ใหญ่บ้าน
เอาไหมผู้ใหญ่ เอาไม่เอาดิไม่มาไม่อยากอยู่ชุมพวงนี่ เอา
โอ้ นี่แหละพอแต่ฝนมันไม่ตกคนจะไรอย่างนี้
เอากูเล่นได้หมดแหละ
อาจารย์ใส่มาครับ
เอาแบบช้าๆก่อนมอบให้ข้างหน้า
ให้ตากล้องหน่อย
เอาแบบช้าๆ
เอา อันนี้เรามาผิดงานดิ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โปรด รับดอกไม้จันทร์ คนเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมือซอ
ถีบไปนู่น
มือซอ มึงอย่าเล่นเพลงนี้
ทำไม
กูสับสนตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
กูยังไม่ได้เข้าเลย วันนี้ทำไมมันเร็วแท้เฮ้ย
นี่
กูไม่น่าเดินไปให้มันล่าง
มึงเล่นที่ไหนมึงก็ดำทุกงานเลยเกมมือซออย่าเล่นเพลงนี้
ทำไม
ตอนแรกกูมาถึงงานกูยังสงสัยว่างานบวชหรืองานศพอยู่นี่ ก็กูเห็นบางคนก็ใส่เสื้อดำเนาะ ไม่รู้ว่ามีงานศพด้วยหรือเปล่ากูไม่ได้เดินดูเนาะมีไหม
ไม่มี
มี สงสัยกูกินไอ้กิน
สองศพ ควาย
สงสัยกูกินข้าวผิดงานแท้
เดี๋ยวอันนี้มีงานศพด้วยเปล่า
ๆมีงานศพด้วย
เจ้าภาพครับติดต่อพรุ่งนี้เลยอีกคืนหนึ่ง ตอนไหนๆก็มาแล้วจะกลับบ้านทำไม
พรุ่งนี้ว่างพอดีอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวกูนอนในเมนรอ
อ่ะ
เอาแบบพอดิบพอดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เช็คเช็คเช็ค
ช้าช้า
ล่อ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 
เฮ้ย นะครับถ้าฟังไม่ออกก็ฟังดนตรีเอาก็แล้วกันครับ មានតាណូមួយ ម៉ែអើយ កដេក ម្ដែ លក់ មានតាណូមួយក្រមុំកដេកម្ដែលក់ចេះគិតតាក្រគួយជក់ម៉ែហើយវៃពីរៃបី
เฮ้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  เฮ้เฮ้
ស្ដើងនេះយ៉ាងអើយក្រមុំវៃពីរៃបីអាមានតង់ចៅប្រុសអាគិតមានតង់ចៅស្រី เฮ้ย จะมีตังเจ้าเพราะหากเกิดเมียนตั้งเจ้าสไรจะนำมาเจ้าสายไตรกันโลอาไตรกันลวงทมมาสเดิมนี่ยังเอ้ยกันโลอาไตรกันลวงทมอาตาเกิดชอบจับไตรไม่เอาใหญ่ชอบจับกรมเอ
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย อาตาชอบจับไตรใหญ่ชอบจับกรมอาไตรตูนไตรทมกระหม่อมอ่างตุกอ้อยตา สเดิงนี่ยังเอ้ยกระหม่อมอ่างตุกอ้อยตาแก้วไปกันจับตึกอำพวงหานตวงอังนเบียสรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้วไปกันจับตึกอำพวงหานตวงอังนเบียสราอาอ้อยตาโหบตาภาษาอากรันตาสอกำลังอาอ้อยตาโหบตาภาษาอากรันตาสอกำมาลังอาใหญ่โตปะสังอากตาตุปะสมอสรังเอ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ โอ้โหโอ้โห
อาใหญ่โตปะสังอากตาตุปะสมอสรังอนังจารวดระบองระบังอาปะสรังตระนึงคลอย
เฮ้เฮ้
อาใหญ่รถโจลเรียนสรากตารถโจลในกูขโมยนั่นเอง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม นุ้ย ขอบคุณครับ ฮิฮิฮิเฮ้
อาใหญ่รถโจลเรียนสราตารถโจลกูขโมยจนแม่อาสรังตระนึงคลอยอาดันกันลอยตระเปื้อเจ้า สะเดิงนี่ยังเอ้ยอาดันกันลอยตระเปื้อเจ้า เฮ้ยยับยับ เฮ้ยยับยับยับ ฮ่า เฮ้ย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 
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอมอบให้กับ พ่อนาคนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ขอบพระคุณครับ
เชิญเชิญเชิญ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อาเอ จะมือเมฆโรตมเม อาเอ อาเอเอยอาเอเอ
เออเออ เออเอ
ย
อ
จะมือเมฆโรตมนางเอ้ยมือพนมโรโตละมือเมฆโรตมนางเอ้ยมือพนมโรโตละตำเปียงเปรมูล ใบตองเฮียนฉลอง ตึกเรียสมาพลูนางเอ้ยตึกโจรสมาสมอง ตึกเรียสมาพลูนางเอ้ยตึกโจรสมาสมองระบายกาบองเฮียนฉลองนางเอ้ยตัวรัวไตรเสดิง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์พอ
เฮ้ย
ให้ใครพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงประมือหน่อยครับ
เสียงปรบมือ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับรางวัลก่อน รับรางวัลจากสวัสดีมือโซก่อน
ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับผมสวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะ ค่ะไปหาผัวแล้วบอก
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
นี่
สวัสดีลูกน้องประยุทธ์ เห็นใส่ชุดทหารมาเนาะ
อะไร อ๋อ
โอ้โหจ้า โอ้คุยกันไม่รู้เรื่องดอกรุ่นนี้ ไม่อยู่ช้าหมายมุ่งหน้าไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์เพชรราชาซะดีกว่า
ไป